สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม วันนี้จอดอยู่4คันครับ มี FC ท่านหนึ่งบอกว่าอยากดูลูกเตะ เดี๋ยวพาไปดูครับเนี่ยมีแล้วคันหนึ่ง คันนี้ ไม่มีลูกเตะแน่เป็นเครื่องยนต์ คันนี้ก็เครื่องยนต์อ่ะ เดี๋ยวคันนี้มีลูกเตะไหมคัน เอาโบกี้ คันนี้ก็ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีคันนั้นอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับ ท่อจากร้านเอกท่อซิ่งครับ นี่คันนี้ครับมี นี่ครับ เป็นคันแบบ รุ่นแรกๆของอู่เลยฮะนี่ นะครับลูกเตะก็จะเจาะแท่นเจาะทำกับแท่น แท่น power แท่น power แท่นไดชาร์จแล้วก็นั่นแหละแท่นตุ๊กตาไฟวินนั่นแหละครับ เป็นแท่นตัวเดียวกันเลย รวมๆกันอยู่ในนั้นเลยครับ นี่ฮะลูกเตะมัน ก็เจาะรูตรงเนี้ยเจาะรูแบบแนวยาวอ่ะ จะได้เลื่อนได้เนาะมันจะได้เลื่อนลูกเตะได้อ่ะ เลื่อนย่อนตึงได้แบบเนี้ย ตัวนี้ก็เป็น ตัวขันให้มันแน่นนะนี่ตัวนี้ เชื่อมตัวนี้เจาะรู เชื่อมติดกับแท่นไฟวินตัวนี้ ก็ ประมาณนี้ครับไม่ยากครับ ลองดูแล้วก็ลองทำดูกันดูครับ เนี่ย แท่นไฟวินนะตัวนี้ มันจะอยู่ power ไฟวินตุ๊กตาไฟวินแล้วก็ไดชาร์จแล้วก็ลูกเตะครับ3ตัวนี่ โอ้หมดแดงหมดแดง ประมาณนี้ครับ สำหรับลูกเตะ โอ้ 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 ตัวนี้เป็น Isuzu Power อะ นี่ช่างขึ้นใหม่อยู่ ขึ้นใหม่แล้วก็ทำสีเสร็จแล้วเนอะสีแดง แล้วก็พ่นเรียบร้อยอะ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ก็รอเกียร์มาวางก็ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ แจ่ม อันนี้ นี่ก็รอทำสี ประมาณนี้ครับผมมดแดงกัดเจ็บมากเลย เราติดตามกันต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ